สวัสดีครับผมจีนสารมันเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพันสมบูรณ์อิสาบันเกิดคนภูวัวครับผม
เนี่ยพี่น้องผมก็ เข้าป่าเข้าดงมาพี่น้องผมก็ได้มา
ครับตา
ตาหน่อยหอยซอกมาเฮ็ดพี่น้องผมกัน มาไม้เดิมมาได้พี่น้องครับผมก็ได้มา พออีหลีเพื่อนว่าเฮ็ดออกไอออกอีหลีได้พี่น้องผมนี่
มีดมีดบางก็ลืมบ่พี่น้องเลยนี่
เฝ้าอะไร
<laughs> เฝ้า
เฝ้าเริ่มเฮ็ดพี่น้องผม
เฝ้าปานนั้นมันยังสวยอยู่
เก้าโมงพี่น้องผม มากันเลยมาซองเบิ่งเพื่อมันได้หาน้องไม้น้องมีพร้อมครับผม กับพ่อเฮ็ดพอดีพี่น้องผม ก็เงือกคือกันว่ามันออก
เนยมันมันเดี๋ยวนี้มันเดือนใดเดือนนี้ฮะ
เดือน
กันยาเนาะ
กันยา
มันที่เก้ากันยาได้เด้นี่
กันยากะ
ที่สิบเลย
คันเป็นเดือนเดือนเล่าเดือนเล่าเขาก็เอิ้นเดือนสิบบ่พ่อสมบูรณ์
เออ
เดือนเก้าเดือนสิบเนาะ
คันว่ากันยาก็เดือนสิบเดือนเด้
ตามจริงก็เป็นเดือนไทยกับเดือนเก้าเลยพี่น้องผม
ปากตีนออกดีๆก่อนพี่น้องเลย เหลืองงามๆพี่น้องเลย
บ่ได้ฝนฝนไม่ได้ตกสองมือนะผมเนาะเฮ็ดออกคาลาดเลยพี่น้องผม
มันออก
เน่าทิ่มก็มี
เออมันเท่าแล้วก็มีพี่น้องเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ
บ่รู้จัก
อ้อมไปพู
มีคนบอกกันดอกว่าว่าเฮ็ดออกเด้ว่าซั่น บ่ไปเบิ่งบ่ใครพุ่นน่ะพี่น้อง
โอ้มิดเป็นอย่างเนี่ย
โอ้ยฝนอย่างดีเนาะ <laughs> เฮ็ดบางก็ลืมพี่น้อง
นี่ครับผม
สิก็เป็นหยังนี่
บ่บ่บ่สิละ
มันก็เอาดินออกได้นี่
เออ เรื่องการสร้างมันพี่น้องผมไปล้างเอา
โอ้ปากออกหลายไปเนาะ
ผักอะไรไม่ได้กินน้อยเรือน้อย
มีดมันเข่านะ
โอ้
มีดเข่าปาดนั้นมัน
นี่ครับผมเป็นท้ายไปเลยนะ เป็นฮอดพุ่นเลยพี่น้องผมเห็นว่าเรื่องๆก็บ่ได้ถ่ายคลิป ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งโดนเติบแล้วนะบ่หมู่เนาะ
โอ้ย
ก็ยากพี่น้องผมกรีดยุกกรีดยางแน่
ทั้ง ทั้งฝนฝนก็ตก
ก็ช่วงนี้เฮ็ดสวนบักโมพี่น้องครับผมก็พุ่นแหละ จักมื้อมื้อสันวันดีไปแล้วพี่น้องผมจังสิ ถ่ายสวนบักโมให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าบักโมกับบักโมบ่งามปานใดตกฝนตกแฮงนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
อัน ที่ที่จริงแล้วมันออกอยู่เรื่อยเห็ดท่าน
แม่นบ่
ออกตลอดแต่บ่ได้มาหาซื่อพี่น้องเลย
ออกเป็น หม่องเป็นบอน
ถ้ามันบ่เห็ดมีเห็ดละโงกกับเห็ดผึ่งนี่นะ
ออกซะละหน่อยไปเนาะ
เออเห็ดตะโลเห็ดผึ่งเห็ด
มันออกบ่หลายช่วงนี้
น้ำหมากสินะพี่น้องเห็ดน้ำหมากเห็ดกอ นะพี่น้องเพิ่นน่ะมันเน่าถึง
พี่น้องผมโอ้ เปื่อยที่เหมือนมีขั้นมาอีกแค่สอง <coughs> สองมือที่แล้ว ครับผมสองมือที่แล้วก็สิได้อยู่ซุ่มนี้ ซุ่มนี้ก็จะเอาไว้เฮ็ดเสื้ออะไรพี่น้องผมเตะไว้เฮ็ดเสื้อซะ
เออ
เฮ็ดเสื้อปีหน้าพี่น้องผม
เสื้อต่อไปปีต่อไป
อันนี้อันนี้ก็พอได้อยู่ครับผม เป็นเรื่องก็พอเอาไปกินได้แซ่บอยู่เด้ เพราะว่าช่วงปลายปีแล้วพี่น้องผม
แซ่บเออกระแซ่บคือเก่ามันเหลือมันมันบ่ได้กินโดนมันอึด
มันเอือดได้ช่วงนี้
กระแซ่บเลย <laughs> เอา
เอาเอาออกเลือดถุงเท้ามันนะเอาแต่อันขามันนั่นแหละ
ถุงเท้าออกเลยบ่
ถุงเท้าออกเลือดมันเริ่มแก่แล้ว
เอาจ้ะ
เอาเป็นเสื้อหมดแล้ว
ปานไปหัน เด็ดฮอดแล้วเป็นยังนี่
เออแยก นี่พี่น้อง เริ่มจะแก่แล้ว แก่ก็ยังได้อยู่ครับผม ตลอดทั้งเนาะ
โอ้ย ก็เพื่อนหมุงนี่หัน
บ่ เอาคือคือบ่อันแยกเนี่ย
หึ
แยกเออ
หักฮะ
อันนั้นตัวไหนก็แยกแล้วน้อยๆก็ได้ บัดยามอันนั้นมันสิมุน ยามไปพ้อหมู่นานะ บอกว่าถุงเท้าเอาเลย เท้าบ่ต้องเอาดอกมันแก่แล้ว เอา บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งจน ก็ เป็นติดๆขัดๆจังได๋พี่น้องผมบ่ได้ <laughs> ลงคลิปโดนแล้วบ่เป็นเดือนแล้วบ่มุน
โอ้ยเป็นแล้วเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว วางถมถมไปนี่ก็ได้ วางถมไปนี่ ถมไว้หม้องเก่านี่
ชื่อบ่
อืม ฮะ โอ้
นี่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเฮ็ดเสื้อบ่ฮะ
อันนั้นคือ
ไป
นี่ครับผมอันนี้ก็ สีกระจายเสื้อครับผมกระจายเสื้อให้เป็นแถวเป็นวง คือเก่าของมัน
จับจับจับบ้านไปเป็นยัง
เออกระวานก็มุนๆแหละ
มันมุนที่บ่
ขยี้ขยี้ขยี้มุนๆแล้วก็วานไป
เนาะ
เพื่อมันเกิด ปีหน้าปีในไปครับผมมันออกลายของเก่า
โอ้ก็เกิดเกิดคือเก่าบ่นี่
แม่นบ่
อืมเกิดตลอดแล้วอยู่นี่ฮะ
มันเคยมีเสื้อ ไปพี่น้องครับผมบัดนี้ หามองหน้ามองไม่ไปครับผม เดี๋ยวเก่ามันออกเป็นวงไปอ้อมไปเบิดนี่แถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สิสิบ้านไปทางอื่นไปนี่
หึ หึ
บ้านไปทางอื่น
เนี่ยดอกตูมพี่น้องผมอันนี้ดอกบานมัน นี่ดอกบานบานใหญ่พร้อมนะ บ่แม่นไข่ก็อันนั้นอยู่บ่
มีเดี๋ยวมืออื่นมาหาอีกมีอีกด้วยนี่
แม่นบ่
เออมีอีกมืออื่น
โอ้ยดอกมันยัง
มีเอารถไปยังนี่
เอาแล้วนะ มันพอได้อยู่นี่ครับผมอันนี้ก็พอได้อยู่
เออ
บางคนว่าโอ้ยคือบ่เอาไว้เฮ็ดเสื้อเนี่ย
เสื้อมันหลายเราอยู่นี่พี่น้องนี่
เอาไว้เฮ็ดเสื้อแล้วก็มีแล้วครับผม นี่ เอากระจายเสื้อแล้วก็มีอันนี้นี่นี่ ไอ้น่าจะเป็นเสื้อมันนี่อันนี้มันต้นตกลงนะ
สปอร์ฮะ
ที่เขาเอิ้นสปอร์มันแหละ อือดอกใหญ่ครับพี่น้องผมได้มาเบิ่ง
นี่
ปุดอ่ะ
ปั้นเห็ดว่ามันเห็ด ขั้นกอง
ขี้
เห็ดค้อนกองเห็ดอัน
ขี้วัวขี้ควายครับบ่
ขี้ควายหั่นนะพี่น้อง
นี่สิเบิดแล้วนะมั้ง ไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตากระเจ้า เบิ่งเห็ดละโงก ครับผมปุดอ่ะ
โอ้ยจุ่มพอดีเอาแล้วนี่มันมันออกเห็นแล้วก็โด่งนี่เนาะ
สามดอก งอกดงสีแบบนี้ นี่ครับผม แม่นบ่
ออกจากดำกับบ่แม่น
สีออกดำ
อืมขาวกับบ่แม่นพี่น้องนี่สีมุมมุม
เป็น มุมเห็ดละโงกโด่งแหละที่เราเคยเห็น
ให้นกโด่งนี่พี่น้องนี่ อันนี้แหละมันกินแซ่บครับ
แม่นบ่
พี่น้องนี่ โอ้
นี่ครับผม
ว่ามันว่ามัน
ดอกกำลังพอดีนะ
ว่ามันคักกันหมู่ไปได้เห็ดงกออกดำๆนี่มุมมุมนี่พี่น้องนี่
แม่นบ่ อันสีดำๆแห้งสีคักตัวบ่
โอ้ยคักแห้งคักแต่เก่าผมว่าแต่เห็ดเบื่อเด้อันดำๆมันนะ
ดำๆมัน
ไปฆ่าไปเส้นเห็ดเบิ่งโอ้ยคาว่านี่แหละมันคักว่าซั่นกินเบิ่งแม่นอีหลีพี่น้อง
มันหอมเนาะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อคันพ่อเห็ดแบบงอกดำๆ มันคือกับเห็ดงอกอันนี้แต่มันดำๆจังซี่นะ
นี่ครับผมได้มาเติมกันนะ
คือเห็ดจีกระเดือนแต่บ่แม่นจีกระเดือนเด้
มันใหญ่กว่า
เออดอกใหญ่กว่าคือเห็ดงอกแต่มันออกสีดำซื่อ
เพราะ เพราะว่าอยู่ทางนี้ก็มีเห็ดละโงกอันเออเห็ดอันขี้กระเดือนเนาะ
มีคือกัน
มีคือกันแต่ว่าหันดอกมันน้อยครับผม
ดอกมันดอกน้อยๆ
เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้โหเห็ดผึ้งเหลืองก็มีครับผมบัดนี้ เดี๋ยวให้เก็บกันมาครับผม เป็นเห็ดแกงสารพัดแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> เมื่อกินดนก็ลองแกงเบิ่งครับผม
เหลือง
นี่ครับผม เอา ส่วนเห็ดผึ้งอันนี้งามเนาะ
ห้ามเด้สีเหลืองเห็ด นะมันออกขึ้น
เนี่ยเห็ดเห็ดยังซะ
ส่วนยังไงเอา เอากันนี้เด้
เดี๋ยวมึงดู โอ้เห็ดผึ้งอันนี้มันอยากเฒ่าแล้วนี่แต่ว่าอยากขมนิดๆจังหน่อย
อืม
นี่ครับผมอันขมนิดๆก็บ่เอาไปใส่หมูดอกเอาไปปะไว้ให้มันเป็นเสื้อหลายๆซะก่อนไปแกงห่อมันนะนะ ต้องไปแกงห่อมันเห็ดอันนี้โอ้เน่าทิ่มพุ่นน่ะพ่อสมบูรณ์พุ่นน่ะ
อะไรเห็ดโอ้
เห็ดเหลืองเน่าทิ่ม
แม่นบัด คุณ
อันนี้ก็เห็ดอันขมนิดๆอันมึงยานี่แหละเอ้าเกิดคู่กันเนาะ
มันจะบ่แก้ฮอดอันโควิดพุ่นบ่
ฮะ
โอ้พุ่นมันเน่าถึงพุ่น
โอ้เน่าเบิดเปื่อยเบิดครับผม
โอ้มันออกอยู่เรื่อยเด้นี่
เออพอดีว่าเป็นเสื้อ <laughs> ไป
คมๆนี่ว่าเป็นยาแท้ได้ครับ
ยังไม่ได้บุญ
หื
เป็นเหลืองงามแท้ป้าเท่าเลยมา
โอ้ ดอก ดอกเท่าที่ดอกบักใหญ่นี่พี่น้องนี่พุ่นอ่ะ
พูดละ
เออโธ่
โอ้ เสียดายเนาะ
พุ่นอ่ะ
ได้ได้มึงอันปิ่นทองมึงนะโอ้ยเท่าแล้ว
เฮ็ดเสื้อพอได้บ่หึ
ฮะ
เฮ็ดเสื้ออยู่ไห้พุ่นไหม
เอาไปเสื้อยังไง
ปลายางเฮาพุ่นนะ
บ่
ดีบ่หึ
โม่คือเท่าแท้ซะ ความจริงต้องเอาดอกนุ่มๆนี่ไป นุ่มๆก็ได้ไอ้เสื้อนี่ครับผมได้ปิ่นทองมาสีงามเลย คุณขางามๆเอาแกงก็สิแซ่บเลย โอ้ที่เอาให้มีดบางมากพี่น้องครับผมไป นี่เอานี่ครับผม วันบุญ เอา
อ่าตัวพี่น้องนี่
นางเอา นี่ครับผม
คืองามแท้
มีดบางก็ไม่ได้เอามาพี่น้องครับผมกับรูปๆมันแหละ
ไม่แหลมแล้วเหรอ
เอามีดเดียวนะบ่
ปาดได้เลยแล้วนี่
นี่นี่ปาดเอาตีนมันสุกไปคือเรา โอ้ดอกงามใช่อันนี้นะพี่น้องครับผมสะออนนะ
อ่า
โอ้แต่นี่ก็อยากขึ้นล่าเจ้านี่แต่ว่ากันยังขึ้นนมอยู่ฮะ
งุ่มอยู่
นมก็คือต้องขึ้นล่า ให้ว่าน่ะกินเชื้อราเนาะ
นี่กำลังจุ่มอยู่ก็มีพี่น้อง
อืม บ่ใหญ่ดอกอ่ะนะเหี่ยวแดด เหี่ยวแดดก่อน นี่ครับผม งามเนาะ ไปครับผม
อยู่กับตาก็สิบ่น้อยเพิ่นบ่เนาะบาดนี้
ฮะ อ้าวมันมาเห็นเห็ดเลยกระตาน้อยโพดบาทนี่พี่น้องครับผม ไปครับผม เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้ยมันต่อตาครับผมนอนนี่เนาะ
ก็จุ่มโอ้ยมันเหลื่อมงามเนาะเกี้ยงงามอีหลีเนาะ
เออมันบ่ถึกฝนเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่มีฝนตกใส่พี่น้องครับผมเกิดเหลือมมองๆแม่งๆอยู่
ได้ฮะ เหลื่อมงามอีหลีวะ
นี่ครับผมดอกหนึ่ง สองดอกเหลือตาคนบ่เห็นคนบุญ
ยังวะ
ย่านอยู่
มันขึ้นมันขึ้นวางยาเห็นบ่
ก็ ก็เห็นห้อยเขียอยู่นะ
ขึ้นเมื่อกี้นะ ปลอขึ้นเมื่อกี้มันบ่ได้บ่มีบ่ พี่น้อง
เดี๋ยวเติมกันมาครับผม ไป เนี่ยครับผม อืมเกิดนี่เกิด เนี่ยพี่น้องผม นี่ปุ่นนุ่งๆดอกงามๆไหม คน อืม มันขึ้นลาเลย ดอกนึง แยกกันหาครับผมกับพอสมบูรณ์ เพราะว่ามัน จังเร็วครับผม ได้มาแล้วสองดอกเติมกันครับผม นี่ ไปพี่น้องครับผมบาทนี่ เนี่ยพี่น้องครับผม เห็ดตะไคร้ ดอกเฒ่าแล้ว อยากเบิดอายุไขแล้วพี่น้องผม แต่ว่าคันมันกินได้ก็จังสิเอาไปเฮ็ดเสื้อครับผม อันนี้อันยังน้อยๆอยู่ก็มีครับผม นี่ นี่ครับผมจุ่มๆ จะได้กินได้ก็กินครับผมโอ้ตัวนี้เฒ่าแล้ว โอ้ นี่ครับผม พอเอาไป เฮ็ดเสื้อก็เอาไปครับผมมีอยู่ เป็นเห็ดตะไคร้ ว่าจะเอาไปเฮ็ดเสื้อบ่หรือเอาไป ถ้ามันเฒ่าคันบ่เฒ่าแห้งก็กินนะ เนี่ยออกทั้งเฒ่าทั้งหลาย บ่ เห็ดตะไคร้ยังวะ โอ้ปวกกิน นี่ครับผมตัวนี้ดอกแข็งๆก็เอาอยู่ครับผม คนสั่งเสื้อก็หลายเลยพี่น้องครับผม เสื้อเห็ดตะไคร้นี่ เฮ็ดยังฮะแม่นเห็ดบ่
เห็ดดำๆเลย
เออ
เพิ่ง
ฮะ
เพิ่ง บัวแม่น
ไข่ ลัง ยังดอกแข็งตัวนี้ โอ้คือใหม่ นี่ครับผม ไปแล้วโอ้ดอกจุ่มๆตัวนี้ นี่ไง งามงาม โอ้ โอ้ยหักซะเนาะ นี่ครับผม นี่ดอกจุ่มๆงามๆ เห็นปะ
ดอกนึงอยู่วางหุ่น โอ้บอลมันเป็นเห็ดละโงกดำได้เลยเนาะโอ้ออกเนาะ
น้ำหมกดำบ่ จังหน่อยเห็นบ่ยังวะแห้งๆหน่อย เรียกเถ่าเบิด เป็นเสื้อพี่น้องครับผม
โอ้เห็นมันคือดอกไงถึง
หืม เฮ็ดยัง
เห็นยังเห็น
ใส่
หมวกเฮียอีกนะฮะ ไม่เห็นยังไงนะ
เบื่อบ่
ให้พี่น้องเบิ่งดู
อุ้ยเฮ็ดละโงก
ฮะ
เฮ็ดเบื่อ
อ๋อ ดอกไงเห็น เห็นอันนั้น
เนี่ยพี่น้องครับผม อืม นุ่มๆจุ่มๆอยู่แข็งๆกินได้ครับผมเนี่ย หืม ถ้าลงก็มีบ่ เดี๋ยวให้พาเอาอยู่แถวนี้ก่อนไหม คือส่งเป็นนมๆอยู่นี่ นี่ครับผม ตรงให้ตะไคร้ นี่ครับผม จุ่มๆมัน โอ้ย นี่ครับผมตัวนี้งามงามพอได้ ปิ้งครับผมปิ้งปน เถ่าเนาะเถ่าอยากเถ่าเบิด เป็นเสื้อครับผม
นั่งก่อนก่อน
นี่ครับผม พอสมบูรณ์ก็เมื่อยแล้ว โอ้ผม ได้หลายเลย นี่ครับผมดอกจุ่มๆ ไข่มัน จุ่ม อืม มันเป็นจุ่มๆอยู่ กินไม่ได้ก็เอาไปเสื้ออะไรพี่น้องครับผม ใส่หัวใส่สวนเจ้าของ อืมเป็นไง ยุ่งเอาไหมนี่ไหม โอ้ย นี่ครับผม ได้บ่นี่โอ้ยเปื่อยแล้ว ตัวนี้พอได้อยู่ นี่ครับผม กินจะเข้าแล้ว นี่พี่น้องครับผม ไปครับผมไปที่นี่ ยัง เฮ็ดเก็จนมุนความก็มี <laughs> ความก็มี
โอ้ย
ฮอดรถแล้วเด้แต่ว่าความเด้เอียงมาดู
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ขวมบ่ได้นี่
เออ บ่
โอ้
ความหน่อยนึงนี่ความมันแต่เฮ็ดอันไข่นะ
เด้นี่หน่อไม้
ว่าเอามาเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไข่น่ะ ตัวแดงข้อแกงได้ก็แกงนะ นี่ครับผม อันนี้กันน้องไม้
ไม่ไร
น้องไม้ไร
ได้แกงนึงว่าที่อันนั้นเขาเอา
ซ่อมมาย่างจุบเจียวตัวนี้
เออ
นี่ครับผมพอจะต้มอยู่ดอกต้มหนึ่ง คนเอาก่อน นี่ครับผมสำหรับเฮ็ดก็ดี
เห็นละโงกแล้วครับ
พอได้แกงนะพี่น้องครับผมนี่ก็งอกอยู่ข้างใต้ก็มี
เห็นละโงกข้างใต้เด้
เอาพี่น้องครับผมกับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สำหรับก่อนครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งเลยพี่น้องครับผมให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ไปเลยพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม